น้ำอุ่นน้ำเย็นคุณอาบน้ำอะไร จากมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ข้อดีของการเลือกอาบน้ำอุ่นจะช่วยทำให้บรรเทาอาการกล้ามเนื้อและข้อต่ออักเสบเนี่ยบรรเทาลง บรรเทาอาการคัดจมูก อาบน้ำได้สะอาดมากยิ่งขึ้น ผ่อนคลายความเครียด แล้วก็ผ่อนคลายสมอง ช่วยให้เรานอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนข้อเสียของการอาบน้ำอุ่นก็คือทำให้ผิวหนังแห้งกร้านทำให้กระตุ้นอาการโรคต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแผลผิวหนัง แล้วก็ความดัน โรคหัวใจ การสระผมด้วยน้ำร้อนนะครับ จะทำให้ผมแข็งและหยิกนะครับว่าเราอาบน้ำร้อนมากๆเนี่ยจะทำให้เกิดอาการ heat stroke ได้ ข้อดีของการอาบน้ำเย็นก็คือทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การไหลเวียนของโลหิตดี ผิวหนังและเส้นผมดูสดใสและสดชื่นลดน้ำหนักได้ อาการคันและอาการปวดจะบรรเทาลง ส่วนข้อเสียของการอาบน้ำเย็นก็คือทำให้เป็นไข้ไม่สบาย ผู้ที่สระผมด้วยน้ำเย็นแล้วไม่เป่าให้แห้งจะทำให้เกิดอาการเป็นไข้ และคนที่อาบน้ำเย็นมากๆนะอาจจะทำให้ตัวเย็นและช็อกจนถึงเสียชีวิตได้นะ ข้อมูลดีๆมาจากเว็บเด็กดี จากผมนะครับธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ